إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته คลิปเสียงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพอดแคสต์นะครับเป็นการฟัง ฟังเสียงแบบไม่มีรูปภาพ นะฮะ ก็ ก็ต้องขออภัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ผมก็อัด อัดเสียงแบบบ้านๆนะครับก็ถ้ามีโอกาสจะพยายามทำให้ดีกว่านี้อินชาอัลลอฮ์ วันนี้นะครับอยากจะ พูดถึงเรื่องของ อันกอฟุบิซีนานะครับหรือการกล่าวโทษกล่าวหาว่า คนคนหนึ่งไปทำซีนา นะครับ เรื่องนี้นะฮะเป็นเรื่องที่เอ่อเกิดขึ้น ทุกวันในบ้านเรานะครับ เราก็จะได้ยินการซ้อนซ้อนก็คือการคิดกับคนอื่นในแง่ร้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน สื่อโซเชียลต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวซุบซิบดารา นะครับ ทำกันจนกลายเป็นเรื่องปกติ คนนู้นท้องกับคนนี้ไหมคนนี้ท้องกับคนนั้นไหมนะครับเอาแหละมันเป็นมันเป็นเรื่องของกุฟาร์มุชริกูลแต่มุสลิมที่ไปเสพ คอนเทนต์แบบนั้นนะครับแล้วก็ นำมา ใช้ในชีวิตคือมันซึมอะครับมันซึมเข้าไปในชีวิตประจำวันของเขา จนบางทีก็แยกไม่ออกว่าสิ่งที่เขาไปรับมาจากวิถีของกุฟาร์มุชริกูลนั้นน่ะมันคือบาปใหญ่ พี่น้องที่รักครับ เรื่องของอันกอซัฟนะครับ ตามหลักภาษาแล้วนะครับมันแปลว่าการโยนการวางการปล่อยหรือว่าการขว้างนะครับตัวกอฟตัวซานตัว ตัวฟะนะครับอัลกอฟฟุ นะครับ ภาษาปะเนาะสมัยผมเรียนเขาเรียกว่ากอซัฟกอซัฟนะครับ อย่างเช่นในสุเราะห์ตอฮาอายะที่สามสิบเก้านะครับ อัลลอฮ์ได้บอกไว้อันนี้คือในหลักภาษาก่อนนะฮะ อันนี้ก็ซิฟีฮิฟิตตาบูติฟักซิฟีฮิฟิลยัมมี ความว่าโดยให้นางวางเขาลงในหีบ อันนี้ก็ซิฟีฮิก็คือวางท่านนบีมูซาลงไปในหีบให้แม่ของท่านนบีมูซาวางท่านนบีมูซาลงไปในหีบใช้คำว่ากอซัฟนะครับแต่ว่าอยู่ในสำนวนของฟิลุนอัมนะครับคือสำนวนในการสั่งใช้ให้วางนะครับ แล้วเอาไปปล่อยนะครับ ฟักซิฟีฮิฟิลยัมมีแล้วเอาไปปล่อยลงในแม่น้ำนะครับคำว่ากอซัฟในสุเราะห์ตอฮานะครับในบริบทนี้หมายถึง การวางและก็การปล่อยนะครับ ในภาษาวิชาการนะครับ ในในทางวิชาการคำว่ากอซัฟในที่นี้หมายถึงการกล่าวหาว่า บุคคลบุคคลหนึ่งไปทำซีนานะครับ โดยไม่สามารถหาประจักษ์พยานตามหลักเกณฑ์ของศาสนา มายืนยันได้ ฮิกมะ ฮิกมะนะครับหรือว่าวิทยาปัญญาในการที่อิสลามได้ห้ามเรื่องอันกอซัฟ แล้วทำให้เรื่องของกอซัฟเนี่ยเป็นบาปใหญ่อย่างหนึ่งนะครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยมีเรื่องของเป้าหมายนะครับทางชะรีอะห์มะกอซิดชะรีอะห์ ที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้นมานะครับอิสลามให้เกิดขึ้นมาบนหน้าแผ่นดินนี้เพื่อ คุ้มครองเกียรติยศของมนุษย์ ปกป้องรักษาไม่ให้ชื่อเสียง ของบุคคลบุคคลหนึ่งเสื่อมเสียจากสิ่งที่เขาไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เป็นการรักษาเกียรติยศของพวกเขาเอาไว้นั่นก็คือการตัดลิ้นที่ชั่วออกไปตัดลิ้นนี่ไม่ใช่ตัดลิ้นจริงๆอ่ะนะหมายถึงตัดคำพูดที่ชั่วออกไปจากชีวิตการเป็นมุมิน ตัดคำพูดโกหกตัดคำพูดที่ไปซอลิม ไปอธรรมคนอื่นออกไปจากชีวิตมุสลิม ไม่ใช่พอไว้เขายาว ก็มีสิทธิ์ที่จะไปว่าใครก็ได้ ไม่ใช่ พอมีความรู้ศาสนาก็สามารถที่จะไปว่าคนนู้นคนนี้โดยโดยอธรรมคนอื่นได้ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าพอไว้ฮิญาบสีดำ นะครับ ยาวๆปกคลุมแล้วซึ่งมันถูกต้องมันไม่ผิดเลยนะครับ ใส่นิกอบปิดหน้าแล้วจะมีสิทธิ์ไปว่าไปนินทาใครก็ได้ไม่ใช่ นะครับ ถ้าเป็นมุสลิมมันก็ต้องเป็นมุสลิมทุกองคาพยพถ้าวันไหนเราไปฝ่าฝืนไปละเมิด ก็ต้องยอมรับว่าเราทำผิด นะครับแล้วก็ขอเตาบะห์ต่ออัลลอฮ์ถ้าเป็นฮักกุลอาดัมก็ต้องไปขอมาอัฟนะครับ ต่อ มนุษย์ด้วยกันที่เราไป ละเมิดสิทธิ์ของเขา นะครับต้องไปขอมาอัฟแล้วก็แก้ไขสิ่งที่เราทำผิดถ้าเราไปกล่าวหาเขาทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดเราก็ต้องไป ขอมาอัฟนะครับแต่ในเรื่องของการอันกอตับบิสซินาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่จบแค่การขอมาอัฟพี่น้องที่รัก คราวนี้เรามาดูว่าอันกอซับบิสซินานะครับ ตามหลักการอิสลามเนี่ย ว่าไว้อย่างไรบ้าง มาดูในอัลกุรอานนะครับสุเราะห์อันนูร อายะที่สี่ถึงอายะที่ห้า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลลซีนยัรมูนัลมุฮศอนาติซุมมะลัมยะตูบิอัรบะอะติชุฮะดาอะ ฟัจลิดูฮุมซะมานีนะญันดะตัน วะลาตักบะลูละฮุมชะฮาดะตันอะบะดา วะอุลาอิกะฮุมุลฟาซิกูนอิลลัลลซีนตาบูมินบะอ์ดิซาลิกะวะอัศละฮูฟะอินนัลลอฮะฆอฟูรุรเราะฮีม ความว่า และบรรดาผู้กล่าวหาหญิงบริสุทธิ์ แล้วพวกเขามิได้นำพยานสี่คนมา พวกเจ้าจงโบยพวกเขาแปดสิบที และพวกเจ้าจงอย่ารับการเป็นพยานของพวกเขาเป็นอันขาด ชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้ฝ่าฝืน นอกจากบรรดาผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวหลังจากนั้น และพวกเขาปรับปรุงตัวให้ดีขึ้นแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยและเป็นผู้ทรงเมตตาเสมอ ในอีกอายะหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสุเราะห์เดียวกันคือสุเราะห์อันนูรแต่เป็นอายะที่ยี่สิบสามถึง อายะที่ยี่สิบห้าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อินนัลลซีนยัรมูนัลมุฮศนาติลฆอฟิลาติลมุมินาติ ลุอินูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะติวะละฮุมอะซาบุนอะซีม ยะมะตัชฮะดุอะลัยฮิมอัลซินะตุฮุมวะอัยดีฮิมวะอัรจุลุฮุมบิมากานูยะอ์มะลูน ยะมะอิซียุวัฟฟิฮิมุลลอฮุดีนะฮุมดีนะฮุมุลฮัก วะยะละมูนอันนัลลอฮะฮุวัลฮักกุลมุบีน ความว่า แท้จริงบรรดาผู้กล่าวหาหญิงบริสุทธิ์ หญิงที่ไม่รู้อะไร ผู้หญิงผู้ศรัทธาพวกเขาได้ถูกสาปแช่งทั้งในโลกนี้และโลกหน้า และสำหรับพวกเขาจะได้รับการลงโทษอย่างมหันต์ในวันที่ลิ้นของพวกเขาและมือของพวกเขาและเท้าของพวกเขาจะเป็นพยานปรักปรำพวกเขาเองตามที่พวกเขาได้กระทำไว้ วันนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะทรงตอบแทนพวกเขาอย่างครบถ้วน ตามความเป็นจริงของพวกเขาและพวกเขาจะรู้ว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นคือผู้ทรงสัจจะผู้ทรงเปิดเผย พี่น้องที่รักครับ จาก อัลกุรอานที่ได้ น้อมนำมานะครับเล่าให้พี่น้องฟังเมื่อกี้นะครับ จะเห็นได้ว่าคนที่ไปไปกล่าวหาว่าคนคนนั้นคนนี้ทำซีนาเนี่ยไม่ใช่แค่ขอมาอัฟและจบนะครับ เขาจะต้องได้รับโทษทั้งโลกนี้และโลกหน้า ในโลกนี้นะครับก็คือการถูกโบยแปดสิบไม้แปดสิบทีนะครับแปดสิบทีนะครับ ในโลกหน้านะครับเขาก็จะ ในวันกิยามะห์นะครับ มือของเขาลิ้นของเขาเท้าของเขาในสุเราะห์อันนูรนะครับจะเป็นพยานปักปำตัวเขาเอง นะครับจะเป็นพยานให้กับตัวเขาเองในสิ่งที่เขาได้ไปอาธรรมต่อพี่น้องคนอื่นไว้ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องที่รักนะครับ เราที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยเป็นมุมินเป็นมุมินะบางคนก็เรียกตัวเองเป็นซาลาฟีเป็นซาลาฟียะ นะครับต้องออกห่างจากเรื่องนี้ ไม่ใช่ไปฟังคนนู้นคนนี้พูดว่าไอ้คนนี้เอ้ย แต่งงานไปแป๊บเดียวเอ้ยทำไมคลอดเสียแล้วว่ามันทำซีนาแน่มันทำซีนาแน่แล้วก็เอาเรื่องแค่สงสัยอย่างเงี้ยนะครับ ที่เราแค่สงสัยอย่างเงี้ย ไปกระจายข่าวทำให้คนคนหนึ่งได้รับความเสียหายได้รับ ชื่อเสียงเกียรติยศปนปี้ยับเยินเลย บางคนเป็นครูบาอาจารย์ นะครับกำลังสอนนักเรียนอยู่พอได้รับข่าวแบบเนี้ยพอคนข้างนอกได้รับข่าวแบบเนี้ยก็กลัวไม่กล้าเรียน ไม่กล้าไปเรียนกับเขานี่เสียเลยทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำอะไรผิด พี่น้องนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ในอิสลามเนี่ยถ้าจับได้ว่านะครับมีคนคนเนี้ยไปกล่าวหาว่าคนหนึ่งทำซีนาแล้วหาพยานมา ให้ครบตามจำนวนไม่ได้นะครับให้ครบตามจำนวนไม่ได้ ตามที่ตามที่ศาสนาได้บอกไว้นะครับเขาจะต้องถูกลงโทษนะทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องมันไม่คุ้มกันหรอกครับกับการพูดอะไรแบบมันปาก อยู่ในวงนะไม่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 ว่าท่านจะเรียกว่าวงอะไรก็ตามนะครับแต่มันมันปากไปแล้วอะ ต่อให้ท่านตั้งชื่อสวยๆด้วย วงฮาลากอหรือว่าวงอะไรก็ตามนะครับ ถ้าสิ่งที่ท่านพูดไปมันไปริดรอนสิทธิคนอื่น มันไปอาธรรมคนอื่นมันไปซอเลมคนอื่นนะครับท่านอย่าลืมนะ นะครับ ดูอามัสลูมดูอาของคนที่ถูกอาธรรมเนี่ยไลซะฮิญาบ บัยนะฮุวะบัยนัลลอฮ์ ระหว่างคนคนนั้นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีฮิญาบปิดกั้นนะหมายถึงว่าอัลลอฮ์จะรับดูอาของคนที่ถูกซอเลม นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ นี่เป็นเรื่องจริงจังมากเพราะฉะนั้นนะ วันนี้เป็นวันศุกร์ผมเองก็ขอตักเตือนตัวผมเองกับพี่น้องนะครับที่ที่ฟังพอดแคสต์ที่ฟังคลิปเสียงอยู่เนี้ยให้ออกห่างจากการไปซอเลมคนอื่นนะครับในเรื่องที่เรายังไม่ได้รู้ความจริงเลย ว่าความจริงเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็อินชาอัลลอฮ์ ในตอนต่อไปผมก็จะมาพูดเรื่องอันกอซับบิสตินาต่อนะครับแต่เป็นใน ในเอ่อในแง่ของเรื่องของว่าเงื่อนไขในการที่ไปกล่าวว่า คนคนนี้ทำซีนาคนคนนู้นทำซีนาแล้วมีผลตกเป็นเรื่องของกอซับเนี่ย เขามีเงื่อนไขยังไงอิสลามมีเงื่อนไขยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในตัวผู้ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขในตัวของผู้กล่าวหาเองนะครับ อ่าพร้อมกับทัศนะของของของบรรดาอุลามะนะครับ ที่มีความเห็นในเรื่องของกอซับบิสตินานะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นเรื่องของการตักเตือนในเรื่องของจริยธรรมก่อนก่อนที่จะเข้าไปในเรื่องของวิชาการลึกๆนะครับจริงๆมันไม่ได้ลึกอะไรมากหรอกพี่น้องนะครับพอบอกวิชาการลึกๆเดี๋ยวพี่น้องกลัวไม่กล้าจะฟังอีกไม่ได้ลึกอะไรมากนะครับแต่ขอให้ตอนแรกเป็นเรื่องของการ ตักเตือนในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก่อน นะฮะ ก็ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนพี่น้องที่ได้ฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเอ่อมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอเอ่อมาอัฟนะครับไว้ณที่นี้ด้วยนะ เอ่อأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.